แต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ ขออัญเชิญพระเพลิงเจ้า จุ่งมาเผาสรีระร่างกายในการบัดนี้ด้วยเทอญ จุติจุตัง มรณังจุติ จุติจุตัง อรหังจุติ ขอทุกท่านยืนไว้อาลัยสักกำครับ ขอขอบคุณครับ ครับ เรียนเชิญป้อเกียรติทุกท่านทุกคนได้ร่วมวางดอกไม้จันทน์ เรียนเชิญครับ เอาวางได้นะครับ มะนาวห้ามเหน็บ ตั้งหลังเพชรด้วยเนอะ ตั้งแม่บ้านเป็นกำลังมาจะวางไปตั้งหน้าติ๊กๆ ประเมินประแจนี่ก็ได้
เร็วๆ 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 เร็วๆ
ไหว้ตั้งหลังให้ห้องนา อุ้ยเลิกอุ้ยลั่นเลย
อะไรก็ไม่รู้
ก็จะไหว้มาตั้งหลังนี้ละ
อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้
ครับ สำหรับโปรยมะนาว ถ้าหากว่าท่านบ่ได้เอาไปให้ลูกให้หลาน กรรมการของป่าสุสานจะได้รวบรวมนะครับ ปัจจัยเล็กๆ น้อยๆ ที่ท่านได้ใส่บาตรทำบุญนี้ ซึ่งเป็นเงินก้อนเงินกีบ
ที่ปลาเนี่ย
นะครับ เพื่อจะได้พัฒนาป่าสุสานเฮาต่อไป ก็ขออนุโมทนาไว้ล่วงหน้านะครับ สำหรับท่านผู้มีจิตศรัทธาจะได้มาใส่บาตรต่อบุญก็ดี หรือท่านจะได้เอาไปให้กับลูกๆ หลานๆ อันนั้นก็ขอขอบคุณแทนลูกแทนหลานในโอกาสต่อไป
ออก้าครับ
หลังจากที่วางดอกไม้จันทน์ ทางเจ้าหน้าที่ตำบลเมนเปิ้นได้จัดการสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้ก็ได้รับเกียรติตังป้อสวัยน้อยหมอนะครับ ท่านอาวุโสผู้ทรงคุณวุฒิ ได้ให้เกียรติกับผู้วายชนม์ในการเป็นผู้จุดประชุมเพลิงนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ท่านได้รับทราบไว้ก่อนเนาะ ครับ หน้าพจน์นาได้มาละหนึ่งรางวัล อายุ 72 เนาะ หมายเลข 72 นะครับ ฮับไปละหนึ่งรางวัล ฮับไปหนึ่งซองนะครับ อันนี้ขอขอบคุณแทนเจ้าภาพเนอร์ ด้วยสามรางวัลนะครับ ท่านใดเก็บได้มาขอรับรางวัลได้ที่ผมนี่เนอร์ ครับหลังจากที่ท่านวางดอกไม้จันทร์ก็คงจะรบกวนท่านผู้มีเกียรติได้มานั่งที่เก่าแห่งกำเนาะ หรือว่าท่านจะยืนอยู่กับเก้าไม้ปืนเก้าไม้เก้าต่อ เพื่อรอตั้งพระคุณเจ้าจะได้สวดหน้าไฟให้เสร็จแล้วจะได้กลับบ้านพร้อมกันนะครับ ถ้าเอาไปก่อนเดี๋ยวพระเจ้าจะสวดทุกคนมาได้เนาะ เป็นว่าสวดไล่นะครับถ้าไปก่อน ครับอันนี้ก็แม่เกสรพงแสงครับไปแห่งหนึ่งรางวัล
ก็สองก็ได้ เริ่มไปวางดอกไม้จันทร์เนี่ย
อีแม่จะบริจาคเข้ากับป่าสุสานนะครับน้องอนุโมทนาสาธุนะครับเนอ ทางแม่เกสรพงแสงนะก็ได้ บริจาคให้กับป่าสุสานเป็นบาทต่อบุญต่อไปนะครับอนุโมทนาสาธุ
อันนี้เทเลยครับ เอาขันไปให้พอดีเทเอาขันไปเทเลยครับ
อยู่ที่แม่ติ๊กคุณเนาะ แก้พอรออีแม่เลย
สิว่าเจออะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า
แม่อัมพรชัยเขียวนะครับอนุโมทนา
สร้อยคอทองคำหรือเปล่า
อุ้ย
สาธุ
5 บาทหรือเปล่า
บริจาคต่อนะครับเนาะ
1 บาทหนึ่ง
ครับอนุโมทนาสาธุนะแม่เนอแม่อัมพรชัยเขียวนะครับใส่บาตรต่อบุญมาแฮมนะครับตั้งในต่อใดบ่หัวเนาะ
กำลังลุ้นนะครับ
ยังไงก็ไม่เกิน20หนูว่าที่เก็บมาหนูว่าไม่เกิน20
อาก้าหวัดดีอาก้าหวัดดีก่อนหวัดดีกัน สวัสดีครับ
บาทเดียว
<laughs> เดี๋ยว เร็วๆมีรุ่น5 บาทไหมมีรุ่น5 บาทไหม
ครับพร้อมเนาะ ครับเรียนเชิญพ่อสวัยน้อยหมออดีตนายกเทศมนตรีตำบลห้วยซ้อได้ให้เกียรติเป็นผู้จุดประชุมเพลิงขอเรียนเชิญครับ
ลุ้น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  ลุ้น <laughs> คอตก
บาทเดียวหรือเปล่าเนี่ย
คอตกคนนี้คอตก <laughs> คอตก เจอแต่เหรียญบาทไม่มีเหรียญ10เลยคอตก
อืม บาทเดียว
<laughs> ล้มเหลวครับอาการบอกล้มเหลว
3 บาทแล้วโอ้โห
นี่อันนี้ไม่ใช่เหรียญบาทนะเนี่ยใช่เหรอ
ได้3 บาทแล้ว
สาธุ ครับก็เป็นอันเสร็จพิธีการประชุมเพลิงศพของปมาจันตะ ขอขอบคุณพ่อสวัยน้อยประชุมเพลิง ครับท่านผู้มีเกียรติกลับจากสถานที่แห่งนี้แล้วถึงจุดหมายปลายทาง
ไงบ้างได้กี่บาทเอ่ย
หนึ่งสองสามสี่
ถึง บ้านถึงจองด้วยความสวัสดิภาพนะครับ
ห้าหกเจ็ดแปด 8 บาทดีจริงๆ
เก่งมาก <laughs>
รถรับส่งพระสงฆ์นะครับ
เหนื่อย
ขนมมีอะไรอยู่ป่ะเนี่ยขนมมีอะไรอยู่ป่ะ
พระสงฆ์พระคุณเจ้า โชเฟอร์เตรียมตัวเนิ่ม
มี มี
ตั้งปอกแก่ป่าสุสานก็มาห้ามบาท
เหรียญห้าอยู่ป่ะ
ขนมมันก็มีแต่ขนมไม่มีเหรียญ
มาเอาบาท ต่อบุญนะครับ
มันก็คือลูกอมกับเป็ด
ไปเก็บรักษารวบรวมสตุ้งสตางค์
แต่มาละ
ครับและก็ขอขอบคุณนักเรียนผู้สูงอายุทุกท่านทุกคนนะครับ เพิ่นจะเข้าทุกวัดอย่างไรอีกบ่เข้า